สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวพัชริดาอ่อนจงไกรค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตของชาวอีสานนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่สิมอีสานนะคะ อยู่ที่วัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่นตอนนี้นะคะเราได้เข้ามาอยู่ภายในสิมอีสานที่วัดป่าแสงอรุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และตอนนี้
ต่อไปค่ะดิฉันก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมนะคะ ว่ามีการสร้างยังไงนะคะ ถึงได้ออกมาสวยขนาดนี้นะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะคะ อยู่ภายในวัดป่าแสงอรุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตดูค่ะว่าภายในบริเวณรอบๆพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเป็นรูปปั้นนะคะ ซึ่งแสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ของชาวอีสานนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ ดิฉันนะคะจะพาทุกท่านนะคะ เดินชมรอบพิพิธภัณฑ์นะคะ ว่ามีความสวยงามของรูปปั้นยังไงบ้างค่ะ ค่ะป้าชื่ออะไรคะ
ชื่ออนุค่ะ
ชื่ออนุนะคะหนูขอถามนิดนึงค่ะว่าข้างหลังป้าเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ มีพวงอุบะค่ะไปบูชาพระ
อ๋อไปบูชาพระแล้ววัสดุในการทำมีอะไรบ้างคะ
ไม่มีลูกปัดกับดอกไม้สีต่างๆที่เราชอบสีไหนก็ได้เอามาทำ
ค่ะ ค่ะแล้วใช้เวลาการทำนานไหม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะพวงหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ แล้วก็จะเห็นเป็นอุบาทแบบนี้นะคะวิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ป้าคะ แล้วอุบาทเนี่ยค่ะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
บูชาพระพุทธรูปในโบสถ์ก็ได้
ค่ะ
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 บูชาพระห้อยแขวนตามศาลา วัดก็ได้
อ๋อแล้วที่นี่ได้ได้มีการขายไหมคะได้จัดจำหน่ายไหม
ก็มีค่ะ ไอ้สองพวงคู่เขาจะถวายคู่ถวายเป็นคู่
ค่ะ อืม
คู่หนึ่งพันห้า
อ๋อคู่หนึ่งพันห้าค่ะก็ถือว่าก็ถือว่าน่าเอาไปถวายพระนะคะเพราะว่ามีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานได้ค่ะค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้เข้ามานั่งอยู่ที่ศาลาไม้แก่นขามแล้วนะคะซึ่งเป็นจุดเด่นของวัดป่าแสงอรุณอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งภายในเนี่ยนะคะจะสังเกตได้ว่าจะทำมาจากไม้แก่นขามทั้งหมดเลยนะคะรวมถึงพระพุทธพระพุทธรูปองค์นี้ด้วยนะคะก็คือจะทำมาจากไม้แก่นขามค่ะทุกท่านจะสงสัยนะคะว่าไม้แก่นขามคืออะไรค่ะไม้แก่นขามนะคะก็จะเป็นไม้ที่ มีความ ทนทานนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงค่ะแล้วก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะโดยลวดลายนะคะจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ค่ะและนี่คือศาลาไม้ที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะคะชื่อศาลาไม้พันปีเฉลิมพระบารมีแปดสิบพรรษารเก้าค่ะเป็นที่ รับแขกบ้านแขกเมืองนะคะแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมอยู่ที่ศาลานี้ด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่ดิฉันนะคะได้พาทุกท่านนะคะเข้าไปชมภายในศิลป์อีสานแล้วนะคะก็ทุกท่านเนี่ยจะเห็นความสวยงามนะคะแล้วก็การนำวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะมาผสมผสานนะคะกับวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมนะคะดิฉันก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรักษาไว้ถึงลูกหลานนะคะไว้ศึกษานะคะในครั้งต่อไปค่ะและสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเข้ามาชมภายในวัดนะคะก็วัดจะตั้งอยู่ที่ตำบลพระลับนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะและสุดท้ายค่ะรายการของเราก็จบลงไปแล้วนะคะก็เจอกันในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ